ว่าอย่ามาใกล้ฉันนะ ฉันติดไวรัส แอนเลยถามเขาบอกว่าไวรัสอะไร เขาบอกว่าโควิด แอนก็เลยไม่พูด แล้วเขาก็เลยบอกว่าฉันเป็นโควิด และฉันก็กำลังเก็บตัว สิบสี่ วัน หมอให้เก็บตัว สิบสี่ วัน โอเค let's go โอ้ย แดดดีมากเลย Angel P What today Wednesday right วันนี้วันพุธ สิบหก องศา พาแองเจิลไปเดิน พาแองเจิลไปเดิน ออกกำลังกาย Spring time อากาศดีมากเลย เพื่อนๆสังเกตต้นไม้ไหม ต้นไม้ไม่เป็นแบบใบไม้ร่วงแบบแห้งๆอะเนาะ ไม่แบบแห้งๆ ตอนนี้ต้นไม้มีใบไม้เต็มเลย เนี่ย ดูดิ เนี่ย ออกดอก มันออกดอก Spring time Spring time คือฤดูใบไม้ผลินะเพื่อนๆใบไม้ ต้นไม้มีใบไม้ออกเต็มเลย แต่ว่ามันยังออกไม่เยอะเท่าไหร่ เอ่อ ต้นไม้แบบนี้มันจะเป็นสีแดงเนาะ ใบมันจะเป็นสีแดง แอนก็เพิ่งจะเห็น เห็นเมื่อวานนี่แหละที่ใบมันออก แล้วก็ตกใจอะว่า เออ Spring time เริ่มแล้ว จริงๆอะ Spring time เริ่มวันที่ ยี่สิบ ของเดือนมีนานะคะเพื่อนๆ เนี่ย ต้นนี้ก็ออกนะ แต่ว่ามันเป็นสีดำ ใบผลิ ต้นไม้มันผลิใบอะ มันเป็นสีดำเนาะ เนี่ยโซนนี้จะเป็นสีดำหมดเลย แต่แถวบ้านแอนเนาะมันจะเป็นสีแดงเนี่ย ตรงเนี้ย สีแดง โซนเนี้ย โซนทางเข้าหมู่บ้านแอนเนี่ยมันเป็นสีดำ มีน้ำพุด้วยนะที่เนี่ย เพื่อนๆเห็นตอนที่หิมะตกไหมแอนก็ถ่ายตรงนี้ให้นะ มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยสีขาว แต่วันนี้มัน spring time เนาะ ฤดูใบไม้ผลิเห็นไหม ซูมให้ดู น้ำตก ไม่ใช่น้ำตก น้ำพุ พูดผิด น้ำพุ แดดดีเลย วันนี้ 16 องศานะคะเพื่อนๆ ไม่หนาว สังเกตต้นไม้ อันนี้มันจะเป็นใบ มันจะเป็นสีดำเนาะ ใบสีดำ อ่า มันน่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันจะผลิออกแบบเต็มต้นนะเนาะ เดี๋ยวแอนจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ เห็นไหมสีดำ Darling, you know what what's name of tree? Do you know what's name of tree? เอ้า ไม่ตอบ <laughs> มันเป็นสีดำอะอยากรู้ว่ามันชื่อมันต้นอะไรอะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ใกล้ๆ เห็นไหมเนี่ย มันตุมๆอะเนาะ ฤดูใบไม้ผลิ ต้นไม้มันก็จะผลิดอกออกมา ตอนนี้มันตุมๆ ประมาณ อ่า อาทิตย์หน้า อาทิตย์กว่าๆ สองอาทิตย์เนี่ยมันน่าจะผลิออกมาหมด เดี๋ยวแอนจะถ่ายให้ดูอีกทีนะ ที่อเมริกาเพื่อนๆรู้ไหมมีทั้งหมดสี่ฤดูนะเพื่อนๆ ฤดูที่แอนชอบมากที่สุดก็คือฤดู เอ่อ ใบไม้ผลินี่แหละค่ะ อากาศก็จะอยู่ประมาณที่เนี่ย สิบสองถึงสิบแปด องศา แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนเนี่ย เอ่อ ประมาณเหมือนบ้านเราเลยค่ะ สามสิบห้า องศา สามสิบสี่ สามสิบห้า องศา ร้อนตับแตกเหมือนกัน <laughs> ดูแองเจิล พาแองเจิลมา พรสระน้ำเนาะ ไม่ใช่สระน้ำ บึงบึง ที่นี่เขาเรียกพร น้ำพุ
Oh, darling, look here.
สวย What?
A deer.
Deer. Oh, mean deer.
Hair, hair from deer.
Really? They come here, right?
Yeah.
โอ้ อันนี้ขน deer แสดงว่า deer มันมา
She smelled that, huh? See?
เดินแถวนี้นะเนี่ย แต่ก็ไม่น่าเชื่อเนาะว่า deer มันจะมาเดินแถวนี้ได้ เนี่ยขน deer นะเพื่อนๆเห็นไหมขน มันมาเดินแถวเนี้ย
Touch it.
นะ I I did I not touch it. Hi. คนเพื่อนบ้าน deer เอ่อที่นี่นะ
Off.
เอ่อมันมีป่าอยู่เนาะอยู่ฝั่งทางนู้นป่า
Off. Off.
Deer มันก็จะมาที่นี่ แต่ตรงนี้ปกติแล้วมันมันเจริญนะ แต่ว่าพื้นที่อเมริกามันกว้างใหญ่มากเลย แล้วก็ก็จะมี deer
Tracking. She tracking.
ล่ะ
She smells something.
นะแองโจได้กลิ่นซัมบางอย่างได้กลิ่น deer เออ not let her smell that. Maybe
She not hurt deer. They're too fast.
maybe dirty. I know that, but maybe dirty. Oh, darling, I forgot to
We'll, we'll go back.
sunscreen. ลืมลืมทาเอ่อ sunscreen ครีมกันแดด เพราะว่าหน้าเป็นเป็นฝ้าจุดเป็นฝ้าแล้วอายุเยอะ
Off.
หมอไปหาหมอหมอให้บอกให้ทา
Off.
ครีมกันแดดตลอด ยิ่งเนี่ย spring time หรือหน้าร้อนนี่ให้ทา ดูดอกไม้ตรงนี้เพื่อนๆ
Off.
Hi.
Off. Off.
<laughs> You too.
Come on.
Girl, how you doing?
Oh, you wanna meet?
เออ
Say hi.
แองโจเป็นหมาที่แบบว่า friendly มากเลย
I didn't recognize that was you.
No.
Say hi.
How you doing?
Say hi, bird.
แองโจ friendly so much.
Yeah.
<laughs>
Oh, yeah.
โอ้ her dog.
He gets spit all over you.
Oh, แองโจ no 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 off off.
No. I teach her not to jump. She gets so excited.
She great.
Yeah, I know. That's, and they they just think they're little.
She's just, yeah, she's just so strong.
Yeah, yeah, that's the same.
She wants to jump on her mom a little bit the other day.
Better watch out.
Oh, have car car coming.
Boy, beautiful day, isn't it?
Perfect.
Hi.
Yeah, How's things going over your place?
Oh,
You guys both vaccinated now, aren't you?
yeah, yeah.
We called. They didn't have any appointments available.
เดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่ดีกว่า
Oh, okay.
ดอกไม้เนี่ยพอพอหิมะหยุดตกนะเพื่อนๆสังเกตเป็นเข้าหน้า spring time ดอกไม้มันขึ้นของมันเองเลยเนี่ย
Yeah,
คือว่าดอกอันเนี้ยมันทนทานมากเลยนะเนี่ย ทนทานมากเลย เอ่อเวลาหนาวๆนะมันก็เหี่ยวเฉา ตายไปหมดมันไม่ตายมันมีกอมันเนาะ มันมีรากของมันเหมือนมันมันเหี่ยวเฉาอะ เนี่ยสวยเนาะขึ้นเองนะเนี่ย แค่ไม่มีหิมะเท่านั้นแหละสามอาทิตย์ขึ้นสวยเลย ขึ้น สวยมากเลยตรงนี้เป็นคลับเฮาส์นะ คือข้างในมันจะมีสระว่ายน้ำ มีสระว่ายน้ำมี ฟิตเนสให้คนในคอนโดนะเขาไป ออกกำลังกาย แล้วก็มีที่นั่งนั่งเล่นด้วย แต่ว่าตอนนี้มันโควิดเนาะทางนี้เขาปิดไว้เนี่ยเห็นไหมดอกไม้มันกำลังขึ้นเนี่ยมันกำลังขึ้น โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลยดูสิเนี่ยมันขึ้นเองเลย ที่นี่มันทนทานมากเลย เนี่ย คลับเฮาส์ เข้าไม่ได้เพราะว่ามันโควิด เขาปิดไว้ สวยไหม เนี่ยหญ้าเหมือนกันหญ้าขึ้น โดนหิมะปกคลุมหมดเลยแต่ว่าก็มันก็ขึ้นเห็นไหมเขียวสวยเลยอันนี้มันดอกอะไรนะเนี่ย มันมีอยู่แถวนี้ด้วยเหรอมันไม่มีนะเนี่ย ไม่มีเลย ดูเห็นไหม ดอกไม้ต้นไม้มันผลิใบเนาะมันตุมๆตอนนี้มันตุมๆผลิใบเพื่อนเห็นไหม เนาะ เขียว วันนี้แอนจะมีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยวันนี้ก็คือเอ่อที่แอนไปเอ่อที่เอ่อเปิด Airbnb เนาะแล้วก็มีลูกค้า ซึ่งลูกค้าเขาอยู่ห้องดีเนาะเอ่อ แล้วตอนนี้เขาเป็นโควิด วันนี้แอนไปที่บ้าน แล้วทีนี้แอนก็เดินผ่านเขาเขาบอกว่าอย่ามาใกล้ฉันนะฉันติดไวรัสแอนเลยถามเขาบอกว่าไวรัสอะไร เอ่อแล้วก็คือถามแบบว่า ไม่ค่อยเชื่อนะก็เลยถามว่าไวรัสอะไร เขาบอกว่าโควิด แอนก็เลย ไม่พูดแล้วเขาก็เลยบอกว่า ฉันเป็นโควิดและฉันก็กำลังเก็บตัวสิบสี่วันหมอให้เก็บตัวสิบสี่วัน เอ่อแล้วแอนก็โทรหาแฟน แฟนบอกว่าเดี๋ยวคุยกับ Airbnb เพราะว่ามันอันตรายบ้านหลังนั้นนะมันมีทั้งหมด สี่ ห้อง ห้อง A ห้อง B ห้อง C ห้อง D ซึ่ง สี่ ห้องนี้เขาก็ต้องใช้ห้องน้ำ ห้องน้ำมันก็มี สอง ห้องเนาะ แล้วก็ใช้ใช้ห้องน้ำด้วยกัน แล้วก็ใช้ครัว แล้วก็ใช้ห้อง living room ด้วยกันด้วย แต่เขาเป็นโควิดแล้วอยู่ในบ้านมันอันตรายมากเลย คนคนนี้เขาเป็นเซลล์ขายรถนะคะ แล้วแอนได้ยินว่าเขา คือเอ่อเลิกกันกับเมียแล้วเมียก็ได้บ้านแล้วเขาก็มาเช่าอยู่ แต่เขามาเช่า Airbnb ของแอนอยู่เนาะ แล้วทีนี้
And uh, they
วันนี้ก็ ไปเดินใกล้เขา แต่เขาทำไม่ถูก เพราะว่าบ้านนั้นมันอยู่รวมกันไง มันก็มีคน booking อะเนาะ คนก็ booking เรื่อยๆอะ A B C D อะ booking เรื่อยๆ แต่ คนเนี้ยเขา booking มาประมาณได้สี่เดือนแล้วค่ะ booking ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนมาถึงตอนนี้ แต่ณวันนี้เขาเป็นโควิด แล้วคือคนที่เป็นโควิดเนี่ยต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะ แบบว่าคือ เราจะต้องไปกักตัวที่ ที่มันถูกต้องอ่ะ ก็เลยโทรกับหาแฟน แฟนเลยโทร Airbnb แล้วทีนี้ก็คือ ต้องบอกเขาอะค่ะว่า ก็คือเราส่งส่ง ข้อความผ่านทางแอปไปแล้วว่า เป็นโควิดให้ไปกักตัวที่โรงแรมดีกว่า เพราะโรงแรมเขาจะเป็นห้องแบบ ห้องสูตรอะเนาะ มีห้องน้ำ มีห้องครัวในตัว แล้วก็พนักงานที่โรงแรมเขาก็สามารถทำกับข้าวทำอะไร แล้วก็ไปวางไว้หน้า หน้าห้องได้เลย แล้วก็คือมันก็ปลอดภัยกว่าที่จะมาอยู่เป็นบ้านที่แบบว่ารวมๆกันกับคนอื่นแบบนี้ แต่สังเกตดูจากดูที่กล้องนะคะ เขาเป็นมาได้ คือเขาหยุดอยู่ที่ห้องอะมาได้สามวันแล้วค่ะ เขาน่าจะเป็นมาได้สามวันแล้ว แต่ เราก็ส่งข้อความไปเนาะผ่านทางแอปของ Airbnb เพื่อเป็นหลักฐานว่า ให้เขารับรู้ว่า ก็คือ คุณสมควรที่จะออกไป แต่ตอนนี้เขายังไม่ตอบอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวก็คือจะต้องโทรคุยกับทาง Airbnb แล้วให้ Airbnb จัดการ ก็คือให้ Air แนะนำว่าเราควรจะทำอะไรต่อค่ะ เพราะเขาก็เป็นลูกค้าดี แต่เนี่ยเขาเป็นโควิด แต่เขาไม่ได้บอก บอกเรา วันนี้แอนก็ไปเจอโดยบังเอิญ แล้วก็ไปใกล้เขาด้วย ไม่รู้ว่าจะติดโควิดด้วยหรือเปล่าเนี่ย กลัวอยู่เนี่ย
They don't
มาถึงบ้านแอนก็อาบน้ำเลย
they can sense that the
อาบน้ำอาบท่าสระผมเลยค่ะ พอนี่แอนก็มาเดินเนี่ย
a mind on their own.
เดินพาแองเจิลออกกำลังกาย เฮ้ย Airbnb ก็สำคัญนะช่วงโควิดก็ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าแล้ว ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปิด คือเข้าไม่เต็มห้องอะค่ะ แอนมีทั้งหมด เก้า ห้องเนาะ มี สอง หลัง ก็เข้าลูกค้า booking ไม่เต็มเท่าไหร่ ทีนี้พอมาเจอกับลูกค้าคนนี้เนาะ เขาบอกเขาเป็นโควิด อึ้งเลยทีเนี้ย เราก็ไม่อยากที่จะไปบอกลูกค้าห้อง A B C D เนาะ เพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะคิดว่า แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ดีกับธุรกิจเราด้วย คือคุยกับห้องดีให้รู้เรื่องว่าเขาจะเอายังไงค่ะ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ตอบกลับมาเลย แล้วก็รอให้ Airbnb เขาคุยกับลูกค้าดีกว่า อืม เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวแอนจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ดูแองเจิลกับพ่อคุยกับเพื่อนบ้าน คุยกับคนที่อยู่ในนี้ คนที่อยู่ โอ้ คนที่อยู่ในนี้สังเกตนะเพื่อนๆจะมีแต่คนแก่ คือวัยเกษียณน่ะ เกษียณ เขาก็อยากจะอยู่ที่ที่สงบเนาะ ดูนกเหยี่ยวนะ เพื่อนๆเห็นเหยี่ยวไหม ที่นี่เหยี่ยวเยอะมากเลยจะบอกให้ เหยี่ยว ดูแองเจิล